สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีเช้าวันที่ 15 พฤษภาคม 2565 พี่น้องครับ พาท่านผู้ชม พาพี่พาน้องครับ มาสูดบรรยากาศตอนเช้าๆ คือเก่าครับ พามาชมบรรยากาศวิวท่งไฮ่ท่งนาพี่น้องครับ น้ำเต็มไฮ่เต็มคันเนาะครับเนาะ ข้าวหว่านกำลังเขียวครับพี่น้องครับ บ่าวเฒ่าจะต่อสายตรงหาคุณปุ้ยบัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ ไปฟังนำกันว่าคุณปุ้ยจะย้ำชุดบนชุดล่างให้เนาะครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ ครับผมครับ ข้าวก็กำลังเขียวเนาะครับ ข้าวนาหว่านครับ ฝนตกดีครับ ฝนตกซุมื้อพี่น้องครับ น้ำเต็มท่งไฮ่ท่งนาครับ พามาชมบรรยากาศวิวตอนเช้าๆ นำกันครับ ก่อนจะไปฟังเนาะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าต่อสายหาคุณปุ้ยบัวใหญ่ครับ ให้คุณปุ้ยบัวใหญ่ย้ำชุดบนชุดล่าง และคุณปุ้ยเพิ่นจะเน้นตัวใด ชอบตัวใดเนาะครับเนาะ พิจารณาเบิ่งเอา เอาครับ บ่าวเฒ่าบ่เว้าหลายครับ ไปฟังไปชมนำกันครับ สวัสดีครับคุณปุ้ย
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีตอนเช้าครับ <laughs> พาคุณปุ้ยลงท่งคือเก่าครับมื้อนี้ครับ
ครับผม
<laughs> พามาชมบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าครับ คุณปุ้ยตอนเช้าๆ ครับ
ครับผมครับ
ครับ กินกาแฟเรียบร้อยเนาะคุณปุ้ยเนาะ
เรียบร้อยแล้วครับผม
ครับ มื้อนี้ก็เช้าวันที่ 15 พฤษภาคม 2565 ใกล้มาแล้วครับคุณปุ้ย
ครับผม
ครับ จังว่าสายตรงสายด่วนหาคุณปุ้ยนี่แหละครับ ให้คุณปุ้ยย้ำให้โค้งสุดท้ายเนาะคุณปุ้ยเนาะ
ครับผม
ครับ ยังคงมั่นใจสูตรบ่มีเปลี่ยนแปลงแม่นบ่ครับคุณปุ้ย
บ่มีครับผม
บ่เปลี่ยนแปลงนะครับเนาะ
ครับผม ครับ
ครับ สูตรของคุณปุ้ยนี่บ่เปลี่ยนแปลงเลยครับท่านผู้ชมครับ เซียนพูดน้อยนะครับผม ครับ <laughs> แต่ 100 เปอร์เซ็นต์เนาะคุณปุ้ย
ครับผม
เอาครับ ก็เดี๋ยวให้คุณปุ้ยย้ำให้ชุดบนชุดล่าง หลักกะหลักร้อยครับ ฝนตกบ่คุณปุ้ยทางบัวใหญ่ครับ
ก็ตกอยู่ครับผม เมื่อวานนี่ครับผมครับ
ครับ โอ้ แต่ว่าทั้งบ้านทั้งสกลนี่คุณปุ้ย ตกซุมื้อครับ มื้อคืนก็ยังตกอยู่ครับผม น้ำล้นไฮ่
นี่เว้น
ครับ น้ำล้นไฮ่ล้นคันนี่ครับคุณปุ้ย <laughs> ครับ เอาครับคุณปุ้ย เดี๋ยวให้คุณปุ้ยย้ำให้เนาะครับเนาะ ให้ท่านผู้ชมครับ ให้เอฟซีเพิ่นว่าชุดบนหลักร้อยเนาะครับเนาะ หลักร้อย แล้วก็ตัวเด่นบนครับ แล้วก็จับคู่ แล้วคุณปุ้ยเด่นให้ตัวใดเนาะคุณปุ้ยเนาะ
ครับผม
ครับ ย้ำโค้งสุดท้ายอีกทีเด้อครับท่านผู้ชมครับ เพื่อท่านใดอาจจะบ่ได้ชมคลิปเนาะคุณปุ้ย
ครับผมครับ
ครับ เอาคุณปุ้ยครับ เอาชุดบนนะครับเนาะ ชุดบนก่อน
ครับผมครับ
ครับ
ชุดบนหลักร้อย
ครับ
เด่น 4 รอง 2 ครับผม
ชุดบนหลักร้อย เด่น 4 รอง 2 ครับคุณปุ้ย
ครับผมครับ
ครับ
ตัวเด่นบน
ครับ
เด่น 1 รอง 4 ครับผม
เด่นบน เด่น 1 รอง 4 ครับ
ครับผม
ครับคุณปุ้ย
จับคู่ก็มี 17 ครับผม
จับคู่ 17 ครับ
18 ครับผม
17 18 ครับ
16 ครับผม
16 ครับ
15 ครับผม
15 ครับ
41 ครับผม
41 ครับ
40 ครับผม
40 ครับ
ครับผม สามตัว
ครับ
417 ครับผม
417 ครับ
418 ครับผม
418 ครับ
416 ครับผม
416 ครับ
415 ครับผม
415 ครับคุณปุ้ย
441 ครับผม
ครับ 441 ครับ
440 ครับผม
440 ครับ ครับ ชุดบนเนี่ยคุณปุ้ยฟันที่คู่ใดครับ ชอบคู่ใด เน้นคู่ใด
ก็จะตามไม่ชอบผมก็มักอยู่คู่เดียวครับผม 7117 นี่แหละครับผมครับ
ฟันให้คู่เดียว 7117 เด้อครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่าถ้าเป็นชุดเด่นเนาะครับ คุณปุ้ยก็จะมี 17 18 16 นะครับเนาะ
ครับผมครับ
แต่ว่าคุณปุ้ยฟันบนที่ 17 คู่เดียวเท่านั้นเด้อครับ สำหรับทุนหน่อยครับ งบหน่อยนี่ครับผมจัดไปเลยบน 17 สามตัวกับ 417 เนาะคุณปุ้ยเนาะ
ครับผมครับ
ครับคุณปุ้ยครับ เอาท่านผู้ชมครับ คุณปุ้ยย้ำให้เลยเด้อครับผม ครับ ชุดบนเนาะครับเนาะ หลักร้อย เด่น 4 รอง 2 ครับ เด่นบน เด่น 1 รอง 4 ครับ 17 18 16 ครับ เป็นคู่เด่นฟันให้คู่เดียวที่ 17 นะคุณปุ้ยเนาะ
ครับผม
ครับ สามตัวกะ 417 เด้อครับท่านผู้ชมครับ เอาชุดล่างครับคุณปุ้ย
ชุดล่างครับผม
ชุดล่างครับ
ชุดล่าง 2 รอง 5 ครับผมครับ
ชุดล่าง
เด่น 2 รอง 5
เด่น 2 รอง 5 ครับคุณปุ้ย
ครับผม
ครับ
จับคู่ก็มี 22 ครับผม
จับคู่มี 22 ครับ
25 เอ้ย 23 ครับผม
22 23 ครับ
28 ครับผม
28 ครับ
57 ครับผม
57 ครับ
52 ครับผม
52 ครับ
51 ครับผม
51 ครับ
ครับ
ชุดเด่นคุณปุ้ย ล่างนี่เด่นคู่ใดครับ ฟันให้คู่ใด
ผมฟันเนี่ยผม แต้มตัวนี้มันชนอยู่ 2 ตัวเดียวครับผม
ครับ ชนที่ 2 ตัวเดียว
57 ตัวเดียวครับผม
อะไรก็ครับ
ผมให้เน้น 57 ตัวเดียวครับผม
เอาฟันตัวรองมาครับคุณปุ้ย
แม่นครับ เพราะว่าไอ้แต้มมันมาชนแต่ 2 ตัวเดียวครับผม
ครับ
ก็เลยได้ฟันตัวรองตัวเดียวครับ
คือแต้มชน 2 นะครับเนาะ 5 บวก 7 ก็เป็น 12 ก็คือได้แต้มเด่น
แม่นครับผม
ครับ กับฟันให้ 57 คู่เดียว
ครับ
อ๋อ ครับท่านผู้ชมครับ คุณปุ้ยฟันให้เลยเด้อครับ ย้ำให้ครับ ล่างเด่น 2 รอง 5 ครับ 22 23 28 นี่จัดว่าเป็นคู่เด่นครับ 57 52 51 นี่เป็นตัวรอง แต่ว่าแต้มเด่นคุณปุ้ยได้แต้ม 2 ครับ 5 บวก 7 เป็น 12 คุณปุ้ยฟันให้ล่าง 57 ตัวเดียว
ครับผมครับ
ครับ นี่ครับผม โค้งสุดท้ายเด้อครับท่านผู้ชมครับ คุณปุ้ยเน้นย้ำให้ทั้งบนและล่างเนาะคุณปุ้ยเนาะ
ครับผม
ครับ ทุนหน่อยครับ ทุนหน่อยบนตัวเดียว บน 17 ล่าง 57
ครับผม
จังใดกะกลับไปนำเด้อเนาะครับคุณปุ้ยเนาะ
ครับ ครับผมครับ
นี่ครับ บรรยากาศก็ยังครึมๆ ครับ คุณปุ้ยครับ บรรยากาศท้องฟ้าเมฆเต็ม มีแต่เมฆครับผม <laughs> มืดครึมครับผม ครับ
อยู่ทั้งบ้านนี่แจ้งนะครับผม แดดเปรี้ยงนะครับ
โอ้ นี่ครับ มืดครึมครับ ท้องฟ้ามีแต่เมฆเต็มเลยครับคุณปุ้ย ครับ
แสดงว่าฝนไปทางนั้นครับผมครับ
ครับ น้ำล้นไฮ่ล้นคันครับคุณปุ้ย ตกซุมื้ออะไรก็ได้ ครับ <laughs> เอาครับ คุณปุ้ยก็ย้ำให้แล้วเนาะคุณปุ้ยเนาะครับ
ครับ
ครับ ส่วนตัวคุณปุ้ยนี่บนนี่ชอบฟันเล่นบอล 17 คุณปุ้ย
แม่นครับผม
โอ้ ครับ เด่นให้ 17 ครับ
แต้มมันก็ชนอยู่แต้มเดียวกันครับผมเป็นผลก็แต้มครับผมครับ
ครับ แต้ม 8 แม่นบ่ครับคุณปุ้ย
ครับ ครับชนแต้มเดียวนะครับ
โอ้ ชนแต้มเดียว
ครับ มันก็ชนแต้ม 2
ครับ
ครับผม
นี่นะครับ คุณปุ้ยอธิบายให้นำว่า สูตรบนเป็นหยังคือเด่น 17 เพราะว่าแต้มบนแต้มเด่นคุณปุ้ยได้แต้ม 8 1 บวก 1 บวก 7 ก็ได้ 8 นะครับเนาะ ส่วนแต้มล่างคือได้แต้ม 2 57 5 บวก 7
ครับผม
ได้ 2 ได้ 12 ครับ ได้แต้ม 2 ครับ ก็คือเด่น 57
ครับผม
ครับคุณปุ้ย คือฟันให้เลย บนคู่เดียว ล่างคู่เดียวเนาะคุณปุ้ยเนาะ
ครับผมครับ
ก็พิจารณาเบิ่งเอาครับท่านผู้ชมครับ สำหรับ 3 ตัวก็จับหลักร้อยใส่ครับ 417 ถ้าตัวรองกะ 217 เนาะคุณปุ้ยเนาะ ครับ
ครับผมครับ
สำหรับท่านใดทุนหน่อยเนาะครับท่านผู้ชมครับ คุณปุ้ยโค้งสุดท้าย เน้นย้ำให้เลยเด้อครับพี่น้อง ครับ กับพิจารณาเบิ่งเอาเนาะคุณปุ้ยเนาะ
ครับผมครับ
ครับ มื้อนี้กะเสาร์วันที่ 15 พฤษภาคม 2565 เด้อครับท่านผู้ชมครับ พามาชมบรรยากาศทุ่งนาคือเก่าครับคุณปุ้ย มันสวยงามเนาะครับเนาะ <laughs> เข้าสู่ฤดูกาลทำนาของแถวทางบ้านเนาะคุณปุ้ยเนาะ แถวไอ้
ครับผม
บ้านเฮาครับ
ครับ
บรรยากาศก็ดีครับผม ชมบรรยากาศไปนำครับ <laughs> ฟังคุณปุ้ยไปนำครับ <laughs> เอฟซีก็บอกว่าอยากให้คุณปุ้ยเว้าหลายๆ แนวสั้นครับ
ครับ
ครับ เอาครับ ก็ตามนี้เนาะครับท่านผู้ชมครับ คุณปุ้ยเพิ่นกะย้ำให้แล้วเนาะครับ พิจารณาเบิ่งเอาครับ นี่แหละครับ เอา บ่าวเฒ่าก็จะขอบคุณคุณปุ้ยครับผม
ครับผมครับ
ครับ สวัสดีครับคุณปุ้ย
สวัสดีครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
ครับผม
ครับท่านผู้ชมครับ แนวทางคุณปุ้ยบัวใหญ่เด้อครับ งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2565 คุณปุ้ยย้ำให้โค้งสุดท้ายครับ นะครับผม สำหรับทุนหน่อยก็ตามที่คุณปุ้ยเน้นให้เลยครับผม บนเน้น 17 ครับ ล่างเน้น 57 ครับ แคปเอาเด้อครับท่านผู้ชมครับ โค้งสุดท้ายครับ คุณปุ้ยบัวใหญ่ครับ เน้นย้ำให้แล้วครับผม ชุดบนครับ เน้นที่ 17 คู่เดียวครับพี่น้อง สำหรับทุนหน่อยนะครับเนาะ ชุดล่างเน้นที่ 57 ครับผม ครับ สำหรับทุนหน่อยจัดเลยครับ บนล่างอย่างละคู่เท่านั้น เอาครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ตามนี้เด้อครับผม ครับ สามตัวหลักร้อยก็จับใส่ครับ ชุดเด่น 417 ครับ นี่ครับ คุณปุ้ยบัวใหญ่ย้ำให้โค้งสุดท้ายครับ ฟันให้บนล่างคู่เดียว ชุดเต็มเด้อครับท่านผู้ชมพี่น้อง ชุดเต็มบนล่าง นี่ครับผม ครับ เอา บ่าวเฒ่าก็จะฝากไว้กับบรรยากาศทุ่งนาคือเก่าพี่น้องครับ วิวข้าวหว่านกำลังเขียวนะพี่น้องครับ นี่ครับผม ครับ โค้งสุดท้ายครับ คุณปุ้ยบัวใหญ่โทรย้ำนะครับเนาะ ครับ พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับท่านผู้ชมพี่น้องนะครับเนาะ ครับ บ่าวเฒ่าฝากไว้คือเก่าครับ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อครับพี่น้อง ดูแลสุขภาพครับ เงินไหลนองทองไหลเข้าสู่คนครับ คลิปนี้บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ